ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมเกมนี้ก็เป็นเกม Bus Simulator นะผมคล้ายๆกับเกมที่เราเล่นมาเงี้ยเออแต่ขอตั้งชื่อนะเข้ามาเกมครั้งแรกก็เกมนี้มันสามารถแต่งรถได้นะบอกเลยว่าดีนะครับโอเคเยี่ยมเอาโอเคได้ได้แล้วเกมนี้เป็นเกมแนวรถบัสนะเดี๋ยวเราดู setting โอ้มันต้องปรับสูงสุดไปเลย Fantastic สูงสุดนี่คือ Fantastic ใช่ไหมอันนี้เอาไปเอาแปดเลยนะครับ Shadow เอา Very High ไปเลยอันนี้คือ Camera Far Clip Plane เอาเอากลางๆนะครับกระจกใส่ไป save โอ้โหภาพรู้สึกว่าภาพสวยกว่าเกมที่เราเล่นไปเมื่อวันก่อนนะเกมรถนะครับโอเคมีการปรับตัวตัวละครด้วยนะครับเฮ้ยทำไมคนขับรถบัสหน้าตาอย่างงี้เหมือนบังเลยวะแต่ว่าหน้าไม่ต้องดูโฆษณาเอ้ยไม่ต้องดูก็ได้นี่หว่า <laughs> โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วเรามีสูตรนะครับเอาไหนอะทำไมมันปรับไม่ได้แล้ววะมาบั๊กแล้ววะเดี๋ยวขอปรับขอหารถบัสหน่อยนะครับเอานี้แล้วกันนะแล้วก็สามารถน่าจะน่าจะแต่งได้นะการาดดูซิว่าจะแต่งได้หรือเปล่าน่าจะแต่งก็น่าจะแต่งได้นะน่าจะเหมือนกับเกมนั้นนะอ๋อไม่ต้องดูโฆษณางั้นเอาคันนี้ก่อนโอเคนี่ไงอันนี้คือโอ้ยนี่สีนะครับมีแต่งสีอุ้ยไม่ต้องไม่ต้องโหลดมันก็สวยนะเนี่ย library โอเค layer custom นี่ไงสามารถดาวน์โหลดได้เดี๋ยวเรามาโหลดดิว่ามีแบบไหนให้เราเล่นบ้างนะครับโอเคโอ้โหอย่างนี้คืออะไรเนี่ยนี่มันเกมซักนี่อันนี้มันเกมรถยนต์รถรถรถนี่ไม่ใช่บัสนี่บัสมันต้องอันนี้นะครับนี่อ๋อเอาไหนดีอะหุ้ยนี่เป็นที่เป็นแบบกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปนะครับโอเคเราไม่ถูกใจเราเอาแบบมีสไปเดอร์แมนมีลายแบบเท่ๆฮีโร่อะไรเงี้ยไหมโอ้ยลายนี่ลายอะไรเนี่ยตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราหาดูก่อนที่มันเท่ทุกอันเลยอะแต่ว่าผมอยากได้แบบชุดแบบแบบลายการ์ตูนอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเสือนะเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยก่อนครับมันมีลายแบบสวยๆหรือเปล่านะลายแบบที่เราถูกใจอะแบบคนไทยชอบอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ลายแบบตัวละครแบบอะไรไม่รู้นะไม่รู้จักตัวละครน่าจะเป็นไอ้แพนด้านะครับ <laughs> เออเท่ไอ้นี่กันไอ้กันดั้มปะสกายบิดสกายเบิร์ดนะอุ้ยอันนี้เป็นแบบ บี เอ็ม ไม่ใช่อ่าอุ้ยเยอะอุ้ยนี่ไอสไตล์ไอสไตล์ปะเนี่ยหน้ามันลุงตู่เหมือนกันนะอุ้ยนี่ไงลายการ์ตูนเฮ้ยลายสวยเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวหาวันนี้ก็สวยลายมันสวยเยอะนะว่าไปมันรู้สึกว่าลายมันซ้ำกันค่อนข้างมีลายที่แบบซ้ำกันเยอะอยู่นะนะอุ้ยแต่มันเยอะมากเลยเนี่ยใครทำวะเนี่ยเขาขยันเลยโอ้โหนั่งหาเนี่ยเป็นตาแตกคนดู โอ้มันเป็นแบบ ตัวละครจากบ้านเอ้ยตัวละครจากบ้านเขานะแล้วก็ ไม่ใช่เกมของคนไทยนะครับ น่าจะเป็นของอินโดนะฮะ เป็นลายแบบแนวอินโดอินโด นี่ไงนี่ก็เท่ ใครวะเนี่ยไม่รู้จัก โอ้นี่ก็เท่ว่ะโอ้โหมันเท่หลายอันเลยอะ เลื่อนหาแบบทั้งวันนะครับ ใครชอบเกมแบบอ่ะ เดี๋ยวขอเลื่อนไปดูอันเฮ้ย ขอเลื่อนดูอันสุดท้ายเลยไหมเนี่ยลาตรงเนี้ยเมื่อกี้อันโอ้โหนั้นยี่สิบสามมียี่สิบสามหน้านะ โอ้ใครขยันเลื่อนหาก็เลื่อนหาไปเถอะนะครับไม่ได้มีแพนด้า ถามจริงมีแพนด้า ไม่ไม่มีลายแบบตัวการ์ตูนนะเท่ๆเลยนะ ยังไม่เจอที่ถูกใจเท่าไหร่ แต่มันก็พอมีที่แบบผมแบบรู้สึกชอบนะ เออ ก็ก็ได้อยู่แหละ ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้เขาสามารถเปิดให้เราแบบ วาดเองได้หรือเปล่านะไปถึงแบบวาด skin เองอะ ถ้าทำได้น่าจะเท่นะ โอ้เยอะมากเลยอะ ไม่รู้จะเอาลายไหนแล้วโคตรเยอะ เริ่มกลับมาหน้าเดิมละที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ เอ้ยลายแบบ ลายมันก็เยอะดีนะ โอเคเราเลือกสักอันแล้วกันน่าจะครบแล้วเราจะหาเลือกสักอันเดี๋ยวจะเลือก ลายแบบ เอาแบบที่มันเป็นเอกลักษณ์หน่อยนะฮะ แล้วพอนี้มันก็แบบซ้ำๆไปอันนี้คือไข่วะเนี่ยลูกทหารนี่ไข่วะไม่กล้าใช้เลยไหม <laughs> รูปทหารนี่ไม่กล้าใช้นะฮะ โอ้ที่เสียงปูนก็สวยเฮ้ยปูนนี่สวยมากเลยอะ สุสัตตาอะไรอะไรเอ้ยทำไมมันดูแบบเป็นแบบ รูปคน เพราะว่าเอานี้ดีกว่านะ อันนี้เป็น เป็นลาย บี เอ็ม ก็สามารถอ๋อมันเรากดเข้ามาดูได้นะจริง กดเข้ามาดูได้นะคนดู แบบดูรายละเอียดอะไรเงี้ยดูแบบ detail ที่ลายอะไรเนี่ย เฮ้ยนารูโตะใช่ไหมนารูโตะนารูโตะเอาว่ะเราเรา โอเคได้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 นะครับแล้วก็จะไป เขาเรียกว่าใส่ skin กันนะครับ กดเข้าเกมไปเลย เกมโฆษณาเยอะหน่อยนะ กดเบาตรงนี้นะครับเราจะเอานารูโตะมาใส่กันนะครับ โอเครอแป๊บนึง เยี่ยมนารูโตะมาแล้ว yes โอ้โฆษณามาครับแล้วก็ดูโฆษณาไปได้ไม่นาน นี่มาแล้วผมโอ้นารูโตะอยากเฟี้ยว กดออนไลน์ได้ไหม ออนไลน์เลยแล้วกันไป แม่นารูโตะอย่างเท่กันดู โอ้ยคนเล่นเยอะจังอ่ะสิบสองคนเลยเหรอเข้าเลย โอเค รอสักครู่ครับผม เราสามารถสร้างห้องเล่นได้นะโอ้ยนี่มาแล้วโอ้โห ชินาโตะอย่างเฟี้ยวดู อันนี้คือแบบโอ้โห ลายนาโตะว่ะ ที่ไม่สุดจริง นี่คือ ฟรีอันนี้เสียโอ้ยมีคนเข้ามา อันนี้คือ มาถ่ายรูปหน่อย นี่ เขาว่าเปิดไฟเปิดอะไรได้ปะเนี่ยเขาเปิดอะไรดิเฮ้ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยอย่ามาบังดิโอ้โหกูจะถ่ายรูป อันนี้คืออะไร player list ไม่น่าใช่ เฮ้ยออกไปดิ เราเดินมาเฮ้ยเดินมา แล้วยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยกันดู เฮ้ยออกไปดิ เดี๋ยวขอใส่ ผมเดินก่อนนะครับ เยี่ยม โอ้ มุมกล้องไม่เป็นเหมือนกันหมดเลยอะ เท่นะเนี่ยรถเราโอ้โห แต่งมาอย่างเท่ตั้งแต่เฟี้ยวอะรถเราอะ เป็นลายนาโตะนะฮะโอ้ย เฟี้ยวจัด โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะสแกน คิว อาร์ Code ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย